จั๊กจั่นเผยข่าวเศร้า สูญเสียสิ่งสำคัญผ่านอะไรมาด้วยกันนานถึง สิบสี่ ปี สุดเศร้าสูญเสียลูกชายคนโต แฟนๆร่วมให้กำลังใจนักแสดงสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริ ที่ล่าสุดออกมาแจ้งข่าวเศร้าผ่านไอจีสูญเสียพี่เจ๋ง สมาชิกตัวสำคัญภายในครอบครัวที่อยู่ด้วยกันมานานถึง สิบสี่ ปี โดยจั๊กจั่นได้เผยภาพโมเมนต์ความทรงจำดีๆ พร้อมข้อความระบุว่า พี่เจ๋งแมวตัวแรกลูกชายคนโตของจันรักพี่เจ๋งมากๆ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาถึง สิบสี่ ปี ผ่านเหตุการณ์อะไรมามากมาย ทั้งสุขทั้งทุกข์ ทั้งลำบากหนีน้ำท่วมกันก็ผ่านมาแล้ว ขอบคุณที่เป็นแมวอ้วนที่แข็งแรงของแม่มาตลอด พี่เจ๋งจะอยู่ในใจตลอดไปนะครับ ขอให้ลูกได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ได้เกิดเป็นคนมาสะสมบุญนะลูก รักพี่เจ๋งสุดหัวใจครับ